ส่งกำลังใจถึงทหารไทยที่อยู่แนวหน้า ห่วงแหนแผ่นดินเกิดมา ปกป้องรักษา อธิปไตย ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่เคยกลัวใคร ผ่านมาแล้วกี่สมัย เอกราชไทยอยู่ถึงวันนี้ ใครคิดทำลายมันต้องวอดวายไปในไม่ช้า ไทยคงเป็นไทยประกาศศักดา พลีสิ้นชีวาเพื่อแผ่นดินนี้ กระดูกกี่ท่อนรอยเชิงตะกอนเผามากี่ทีเพื่อลูกเพื่อหลานควานทองเล่มนี้ใครคิดไม่ดี มันต้องสิ้นไป
ห้ามลบ
ห้ามลบ
ลบยิง
ลบยิง
นะจริงๆอ่ะ ถ่ายมาเลยผมพูดอย่างนี้
โอเคครับโอเค
อย่าลบนะ
ไม่ลบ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 
อย่าลบบอกให้รู้
เออไม่ลบไม่ลบ
นั่นแหละ บอกให้รู้ต้องให้ผมรู้ด้วยแต่ว่าสมมติว่า พี่เดินเดินฝังเลยล่ะบอกให้ผมรู้ด้วย
โอเค
อย่าลบเลยอย่าลบเลย
จริงนะสัญญาแล้วนะ
แต่ดู
สัญญาแล้วนะโอเค
ดูนะ
เนี่ยผม
แค่พูดเฉยๆเอง ไม่ได้ว่าอะไรเลย นักท่องเที่ยวมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
จ่าหน้าห้ามอยู่หมดเลย
ไม่ได้ห้าม
อะไรเป็นคนห้ามน่ะ
ใครห้ามล่ะ
ก็พูดเลยแหละ
พูดก็พูดไปผมไม่ได้ว่า แค่ห้ามถ่ายภาพ
เออแต่ก็จะเคยห้ามบ้านด้วยนะ
แค่วิดีโอแล้วก็ถ่ายไปผมก็ ไม่ว่าแล้ว
คุณถ่ายไหม
อันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ไม่ถ่ายไม่ได้ถ่าย นะ มาลูกนี้อีก
ข้างยอมมองไม่น้อยใจพองจ้ะ
ฮะได้ห้ามไหมล่ะแค่ห้ามการโทษ ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ แล้วก็ใหญ่พองใจนะ วิดีโอไงได้ถ่ายไหมล่ะเขาได้ถ่ายไหมล่ะ
เด็กเคยฮะบางเก็บปรับนู่น
เออก็ปรับเคยปรับก็ปรับเออปรับหน่อย
ก็น้อยจะมา
มันบอกยังพี่บอกยังเออเขาก็บอกแล้วแค่นั้นเอง
แล้วมันต้องเป็นยูปรับกันน้องหมอปรับไอ้ยังไม่นะ
ผมก็เลยมาถามไง เออพูดเฉยๆพูดเออเขาไม่ได้ถ่ายดู
เคยฮะบางเก็บปรับนู่น
ผมผมมาห้ามแล้วไง
เออบ่ห้ามเขาจะจบตั้งไว้มาสวดให้
ผมก็เลยมาถามว่ามีปัญหาอะไรกันอีก แค่นั้นเอง แค่นั้นแหละได้มันตั้งตั้งแถวดำไหม
มันไม่ใช่
มันมาทอดวิดีโอนะ
ไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเขาอยากถ่ายยังไงก็เรื่องของเขาเราไม่ยุ่งละอะไร
ด้วย
เขาไม่ได้ไม่ได้เดินไป ไปลำเส้นประเทศไทยไอ้นี่มันที่ท่องเที่ยวที่ประสาท
ให้มาเที่ยวเฉย
อ๋อมาเที่ยวเฉยๆเขาเขาต้องมีรูปแบบที่ระลึก ไม่ไม่ได้มาเชยแล้วก็กลับไม่ไม่
เที่ยวไปว่ะ
บริษัทปัก
เอาผมบอกไม่ให้รำไง
เออ
แค่มาเที่ยว
ไปบอกคนไทยไปเลยถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปกลับ ไอ้คนกัมพูชาเขาท่องถ่ายกลับเป็นรูปที่ระลึก
แค่มาเที่ยวเฉย
ไม่ใช่ เหมือนคุณนี่ที่คุณพูดไม่ให้ถ่ายรูปให้อะไรนี่แหละ
ก็แค่มาเที่ยวเฉย
มันบ้าหรือเปล่ามาแล้วไม่มีที่ระลึกเออ
อ้าวก็ถ่ายก็ถ่ายไปว่าไม่ได้เที่ยวไม่ได้รำไง
เออ
แต่ไม่ก็เที่ยวเฉยเที่ยวชมเสร็จกลับกลับไหว้แค่นั้นเพราะตกลงมันมีแค่นี้
มันไม่ใช่หรอกต้องถ่ายรูปเลยแหละ พูดเองมาผมคุณดีๆพูดดีๆพูดดีๆทำไมเสียงดังขนาดนั้น
อ้าว
ได้ยินถึงคุณไหมล่ะ
ฮะ
เออ
เสียงดังมาถึงกลับมากลับไม่ได้เลยฮะ
นะ
ติ้งตอนยังบอกคอย
អាហ្នឹង
អាក្មេងមកភ័យសំដីលយ
ហ្នឹងឆ្លើយជាងគេអាហ្នឹងអាហ្នឹងមួយទៀតនេះអានេះ
เราก็ไม่เคยทำเข้าใจไหม
អាខ្មៅ
อ้าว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 เออผู้หญิงคนเดียวอ่ะ อืม